สุขสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมขี่แวะผ่านทางมาพี่น้อง เป็นทีมงานไพฑูรย์รับเหมาก่อสร้างนะพี่น้องเด้อครับผมบ้านยางชุมใต้พี่น้องเนาะนี่ เก็บภาพ ครับกำลังเฮ็ด อาคารพาณิชย์เนาะพี่น้องเนาะอาคารประมาณอาคารพาณิชย์ ของเซาเด้อพี่น้องเด้อของแถวพี่น้อง สนใจครับผม ติดต่อ ทีมงานไพฑูรย์รับเหมาก่อสร้างได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม บ้านยางชุมใต้ครับผมพี่น้องเด้อเบอร์เพิ่นก็ศูนย์หกสาม สองห้าหนึ่งเจ็ดสามห้าสามพี่น้องเดี๋ยวเบอร์โทรก็สิทิ้งไว้ใต้คลิปครับผมนี่ทีมงานเพิ่นหลายคนพี่น้องครับผมนี่ เก็บภาพรวมๆนะครับเด้อนี่ครับผมนี่ อันนี้ก็แถวแถว พื้นที่ของบ้านยางซุ่มนะพี่น้องนี่ครับผมนี่ กำลังก่อสร้างครับผมพี่น้องกำลังตั้งเสาเสาครับผมนี่ เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมท่านใดอยาก เฮ็ดบ้านครับผมว่าต่อเติมครับผม หลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะ <coughs> มาติดต่อสอบถามเราได้ครับผมทีมงานไฟทุ่นรับเหมาก่อสร้างนะพี่น้องเด้อ บ้านยางซุ่มซุ่มไต้ครับผมพี่น้องเบอร์เพิ่นกับศูนย์หกสามสองห้าหนึ่งเจ็ดสามห้าสามครับผม ฝากทีมงานไพฑูรย์ไว้น้ำแน่ครับผมพี่น้องครับผมกำลังพี่น้องมันมีหลายพี่น้อง มีหลายอย่างพี่น้องเนาะพี่น้องนี่สนใจติดต่อสอบได้พี่น้องเด้อสอบถามเราได้ครับผม ทีมงานไพฑูรย์รับเหมาก่อสร้างบ้านยางซุ่มไต้พี่น้องครับผม ราคาบ้านๆครับผมพี่น้องนี่ผมกำลังตั้งเสาพี่น้อง ตั้งเสามื้อนี้แหละพี่น้องนี่ครับผม ทีมงานเพิ่นหลายคนครับผมนี่ครับผม ทีมงานไพฑูรย์รับเหมาก่อสร้างบ้านยางซุ่มไต้ครับผมพี่น้องนี่ครับผมอาจจะเป็นอาคารพาณิชย์เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดพี่น้องเร่งพี่น้อง โดดเร็วทันใจเลยพี่น้องครับผมราคาบานๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากทีมงานไพฑูรย์รับเหมาก่อสร้างนะครับผมนี่ บ้านยางซุ่มไต้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ทีมงานมัดเหล็กข้างหลังครับผม นี่ครับผม ครับแผนกมัดเหล็กก็มีพี่น้องนี่ครับผมมัดเหล็ก รอเทข้านครับผม แผนกมัดเหล็กเทข้านครับผม สนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมทีมงานไพฑูรย์รับเหมาก่อสร้างพี่น้อง บ้านยางซุ่มไต้ครับผมนี่ครับเดี๋ยวสิลง YouTube ให้เล่าครับผมหาลูกค้าให้เล่าครับผม บ้านบ้านเฮาครับผม ครับผมทีมงานมัดเหล็กพี่น้องหลายคนพี่น้อง <laughs> อันนั้นต้องไล่คลิปนึงเป็นการเกษตร ครับเก็บฝากมาครับพี่ฝากน้องครับผมทีมงานไพฑูรย์รับเหมาก่อสร้างนะพี่น้องเด้อครับผมนี่ยางซุ่มไต้ครับผม ฝากพี่ฝากน้องให้เบื้องในแง่นะครับผมพี่น้องนี่ทีมงานหลายคนพี่น้อง รับเหมาก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมเฮ็ดอาคารพาณิชย์ครับผมเฮ็ดโดมเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนซ่านพี่น้อง ติดต่อสอบถามเราได้ครับผมเบอร์โทรนะผมทิ้งไว้ใต้คลิปครับผม เก็บฝากมาฝากพี่ฝากน้องครับผม สวัสดีครับ